ถึงแล
ก็ว่าโว้ย
้วร้านอยู่ ริมทุ่งนาเลยนะคะ
ติดทุ่งไหนเนี่ยเขามีดอกบัวสวยนะให้เรา
นี่เราเดินป่ะ
อ๋อเขาเปลี่ยนจากสะพานเป็นดอกบัว
ใช้สวยมากเลยถ่ายรูปนี่สวยเนาะ
เอาพ่อลงก่อนพ่อเดี๋ยวลงไม่ได้
อ๋อสะพานก็ยังอยู่นี่หว่า
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
ถึงแล้ว
นั่งก็ได้นั่งก็ได้โอ้
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกัน
ทาเว้ย
นะ
เดี๋ยวกิ๊กเด้
นั่งก็ได้มันก็เนี่ย
มาถ่ายรูปกันไหม
ได้ค่ะ
เอาพ่อลงก่อนเลยครับอากิ๊กลง
จอดก่อนสิจ๊ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านกูมีเรียบร้อยแล้วนะคะไปค่ะไกด์นำเที่ยวค่ะ
เออเนี่ยไก่
ไกด์ให้ไกด์นำเที่ยว
จะถ่ายไปถึงไหนกันเนี่ย
มาถึงแล้วจะนั่งตรงไหนคะไปเลือกที่นั่งก่อนไปแล้วค่อย ค่ะสวัสดีค่ะ ตินนาเราไปนั่งกระท่อมกันปะ
เออ
นั่งตรงนี้สวยอ่ะ
ท้อมกระท้อม
ฉันไปกระท่อมแล้วนะฉันจะไปนอนเปด้วย
เออ <laughs> วิ่งเลย
ไปค่ะไปเราไปเลือกกระท่อมที่มีเปลนี่ค่ะบรรยากาศรอบๆร้านก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
โอ้ เป็นนาตรงสายไปนี่ที่เขาไม่ผูกค่ะ
ก็จะเป็นร้านเล็กๆนะคะ
สายไปนี่ผูกนะผูกมันนี่
ป้าเราไปเลือกกระท่อมก่อนค่ะไม้ผุเดี๋ยวคุณก็ตีลังกาลงไปนะคะ
นี่
ไม่ตีลังกาหรอก ฉันจะระวัง
เหรอคะ
ดูแม่น้ำอยู่นี่
โอ้โหตินาไม่นั่งเปเลยคะ
โอ้เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายรูปเดี๋ยวนะกิ๊กถ่ายรูปให้
มันร้อนอ่ะ
เออเราก็นั่งให้มันเย็นๆก่อน เราต้องเลือกที่มีเปลสองอันพ่อเราจะได้นอนมุมนั้นนะ
นี่ไง
นั่นน่ะเออ ฝั่งไหนก็ได้เนี่ยเออเอามีเปลสองอัน
นู่นนั่นนั่น
เอาอันไหนคะ
อันนี้
อันนี้ดีกว่าคะ
อันนี้ไหมอันนี้ไหม อันนี้มีโต๊ะสองอันด้วย
ไม่เอา
เออมีโต๊ะสองด้วย
ไม่
มีโต๊ะสองด้วย
อ่ะ ไปค่ะ
อันนี้มีดอกบัว
ตามใจนางตามใจนางอะ
โทรศัพท์ลงไว้
จัดไปค่ะได้ตอนนี้เราก็ได้กระท่อมที่เราจะนั่งแล้วค่ะ
เดี๋ยวมันก็ตกน้ำ
ตอนนี้นะคะเราได้ทำการสั่งอาหารไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะรออาหารมาสักครู่นะคะเราสั่ง
แล้วกิ๊กบอกว่านางกำลังถ่ายรูปอยู่ค่ะ
น้ำอะไร
มาทางนี้ดีไม่เห็นรวงข้าว
อ๋อนางกำลังถ่ายรูปอยู่ค่ะตอนนี้นางกำลังเดินเก็บภาพอยู่นะคะดู หมั่นไส้
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูอาหารของที่นี่นะคะทุกคนน่ากินมาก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 เราสั่งตำถาดกูมี อะไรวะเมื่อกี้ลืมแล้วร้ากูมี
เอาแต่มันคนเดียวเลยนะ
อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะทุกคน
ลากกูมี
พ่อน้ำอะไรพ่อ
นั่นแหละ
ร้านนี้ชื่อร้านกูมีมีทุกอย่างค่ะ อาหารมาแล้วนะคะเมนูเด็ดของที่ร้านเป็นเมนูแนะนำนะคะชื่อว่า
เหลา
เหลา
แล้วก็มี
แล้วกูมี
เหลากูมีนะคะเป็นยำรวมทะเลค่ะทุก
นี่ค่ะ
พี่สั่งข้าว
นี่
คน
เปล่าป่ะเนี่ย
ก็จะมีหอยแล้วก็ปูแล้วก็กุ้งนะคะ
ข้าวผัดสั่งแต่ข้าวผัด โอ้
มันข้าวผัดนี้ก็ได้
นี่สวยมากเลย
มันสีสวยนี่สีสดๆเลยนะคะใช้กล้องสดถ่ายไม่มีแอปใดๆ
กุ้งสดปูสดหอย
โอ้
เข้าใจว่ะ
สดหมดเลยค่ะ
น่ากินมากพี่เอ๋
พี่เอ็มมานั่งตรงนี้
เข้าใจก้าวหน้าเลยฮะ
อุ้ยตอนนี้เมนูมาแล้วนะคะ
อาจารย์ให้พ่อเอ็มมา
ค่ะอันนี้คืออะไรเนี่ย
อาจารย์ให้พี่เอ็มแล้ว
เอ้ย
อีฟมา
แคบหมูทอดสดๆ
อีฟอาจารย์มา
แคบหมู
แล้วทำไมใส่ตะเกียงมาอย่าง
เอา
เอ๋
อาจารย์
นี้
ตอน
จานตะแบง
มาร้อน
นี้นะคะอาหารก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูเด็ดของทางร้านนะคะก็คือตำถาดกูมีนะคะแล้วก็เหลากูมีค่ะ
นี่ค่ะเราก็ได้มาพร้อมนี่เลย
น่ากินมากค่ะจัดไปค่ะทุกคน
จัดไปค่ะไม่ต้องรอให้เสีย
จัดไปค่ะ ถาดใหญ่มาก ถาดใหญ่มากนะ
มันใช้ยังไงอะ
เออมันก็ใช้คู่กันนั่นแหละค่ะพ่อจัดเลย
พี่เอสเนื้อหมู
หมูอันนี้หมูแดดเดียวอันนี้เป็นเซตของเซต
พ่อจัดเลยครับ
นุ่ม
แนะนำนะคะมีลาบด้วยอะลาบหมูเซตแนะนำโคตรน่ากินเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะกินกันแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหนช้อนฉันจะชิมส้มตำก่อนอันดับแรก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
อันดับแรกฉันจะกินปูก่อน นี่อีฟจะลองตักให้พี่เอ็มบ้าง
ต้อง
พอตักให้พี่ เอ็มอาจารย์ยื่นมานี่สิ
เขาตักให้กันและกันนะคะ
เออ
ตักให้นากิกด้วยมาเร็ว
เดี๋ยวก่อนค่ะจานฉันอยู่ข้างล่างฉันชิมอันนี้ก่อน
เอาของเธอมานี่ตาตักให้
ทุกคนดูปลาหมึก
แบ่งให้ครึ่งหนึ่งไง
กินข้าวด้วยอีฟ นี่ไงข้าวอ่ะ
แบ่งไปเทปหนึ่ง
ทำไมเอา
แบ่งไปตามหลักเนี่ย
อร่อยมากทุกคน
แบ่งข้าวพ่อเอ๋ด้วยแล้ว
กินไม่กินก็ต้องแบ่งตามหลัก
มาได้อีกต้องให้พ่อเอ๋บ้าง
เฮ้ยเราเหลือข้าวผัดจานใหญ่ อันนี้ข้าวผัดของอีฟ
โอ้ยยังไม่ได้นะ
เออเราก็ไม่ต้องสั่งกลับบ้านหรอกก็แบ่งอันนั้นแหละให้แม่ว่าจานใหญ่เราไม่ค่อยกินหรอกข้าวอ่ะ
เฮ้ยโต๊ะแค่นี้ก็เต็ม
แมน
เอามาให้แม่ไป
เฮ้ยจานใหญ่มันจะได้อีกเหรอมันเต็มกันแล้วนะ
เย่เราเหลือข้าวผัดจานใหญ่มาก
โอ้นึกว่าไก่แค่ชิ้นสองชิ้นดูดิ
นะครับ
คือเขาให้แบบจัด
ไปแล้วยินจานนะ
ตาย ถ้าให้เต็มที่เดียวด้วยได้ป่ะ
อร่อยเนาะ
ถ้าให้เต็ม
ข้าวผัดเขาก็อร่อย
แต่เดิม
อร่อยทุกอย่างเลย ปักหมดเนี่ย
อันนี้นังยี
พอแล้ว
อร่อย
เมื่อกี้ก็กินมั่งแล้วเมื่อกี้หิว
หมูแดดเดียวน่ากินอ่ะ
ทำไมน้ำจิ้มไม่ราดน้ำยามาด้วยเลย
อร่อยทุกอย่าง
หมูอร่อยมากพ่อชิมยังพี่เอชิมหมูยังหมูแดดเดียวอ่ะ
ที่อะไรเนี่ย อย่าง
เนี่ยอร่อยมาก
อร่อย
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยมากพ่อ
ขอน้ำหน่อยได้ไหมอ่ะ
นี่หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยนะจ๊ะ
หนุ่มน้อยนะจ๊ะ
สิวกำลังจะขึ้นสิวหนุ่ม
จ้า
มา
อ้ามวู้ฮู
จะอ้วก
เดี๋ยวฉันทำให้นะ
้
พอเต็มปาก
เดี๋ยวฉันทำให้ตอนนี้
พอ
ไม่ให้อย่างนี้ก็ไม่เอาแล้วค่ะ
ป้อนพี่เอ็มหรือยัง
ป้อนแล้วไม่เอาอิ่มแล้ว
ยัง
ยัง
พอ ป้อนแล้ว
อีฟจัดเลยอีฟจัดการ
จับเลย
อีป้อนแล้ว
จัดการเลย
ยังไม่ได้ป้อนก็ตักให้
ยัง อ่ะตักให้ตักให้
อันนี้แหละอันนี้แหละเอาครึ่งหนึ่งไงเสียบ
อ่ะป้อนค่ะป้อนแล้ว
เอาสิ
ไม่เอาอันนี้ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาเพศงั้น
จับเลย
อันนี้
ไม่เอาแล้ว
มาป้อนให้
อ่ะให้เขาถือเขาจะป้อนให้น่าเอ็นดู
อีกไม่กินกินบ้างเอาพี่เอ็มป้อนมา
ปูอ่ะ
เอาพี่เอ็มป้อนบ้าง
เอาอีกมั่งนิดนึงเขาจะ
หนูกินไปตั้งเยอะ
เอา
ได้รูปต้องนิดนึง
ไม่กล้ากินนะ
และแ
ไหน
ได้แล้ว
ล้วค่ะเราก็กิน
ก็ไม่ยุบเลยทำไงเนี่ยคะ
อันนี้หมดอันนี้หมดค่ะที่เหลือห่อค่ะพ่อ
โอ้โหนี่ไม่ได้กินเลยค่ะ
ขนมจีนไม่ต้องเอาไปแล้ว
ฮะ
เอาไปเอาไปหมดนั่น
ขนมจีนอ่ะ
ไป
แหละพ่อจะเอาไปกิน
เดี๋ยวพอกิน
พี่ เอ็มชอบตัวไหน
โอ้ยจุกมากค่ะ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนอนบนเปลพักผ่อนนะคะ
นั่งที่บ้านไป
แล้วก็จะไปให้เขายังไงนะเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเราก็ตอนนี้เราก็กินอิ่ม
ถือกัน
เดี๋ยวก็ทิ้งแบบเขาเอง
แล้วนะคะ แล้วก็จ่ายตังค์เรียบร้อยค่ะกำลังรอห่อกลับนะคะ เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก จุก
จุกแหละ
จุกบอ
ไม่ยุบเลยค่ะ
จุก
จุกไม่ยุบเลยค่ะ
ดูนี่นะคะไอ้อ้วนมากเลยจ้า
เราห่อกลับนะคะ ทุกคนเรากินไม่ไหวค่ะ ไอ้ที่สั่งมามันเยอะเกินไป อีฟบอกว่าอะไรนะ ถ้าเยอะให้เอาหัวทำอะไรนะ
เอาหัวสลิดเข้าไปเลยค่ะ
เอาหัวสลิดเข้าไป <laughs> ภาษาอะไร
ไม่หัวสลิดแต่หัวมุดนะ
เอาหัวสลิดเข้าไปในแกงค่ะ
มุดเข้าไป
เอาหัวสลิดเข้าไปในแกงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะห่อกลับ ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วค่ะ ทุกคนไหนคะพ่อเราห่ออะไรกันไปบ้างคะ
พอไม่ไหวก็ไม่ไหววาด
อุ้ยรถเราหายทุกคน
พี่เอ็มไปแล้วมั้ง
เขาไปแล้ว แล้วเราจะต้องเดินกลับกันหรือเปล่า
แล้วเราจะต้องมารอร่มสะเดาค่ะร้อนแดด
เราถูกทิ้ง
นี่เป็นสัญลักษณ์ว่าให้ปั่นจักรยานเขาใช่ป่ะ
<laughs> เฮ้ย
ติด
เราต้องแอบเอาจักรยานไปสักคันหนึ่ง
เป็นคลาสสิก
ตอนนี้นะคะ เราถูกทิ้งอยู่ไหนก็ไม่รู้พี่เอ็มไปกลับรถอยู่ เธอรอตรงนี้แหละเธอเอ้ย ห่อนนี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูที่ที่เรานั่งอยู่เมื่อกี้มันจะเป็นโซนนั้นนะคะ ทุกคนเห็นปะเราจะเดินอยู่ข้างๆถนนแบบนี้เสร็จแล้วโซนร้านกูมีก็จะอยู่เป็นกระท่อมกระท่อมกระท่อมแบบนี้นะคะ จะมีหลายๆกระท่อมเลยเป็น10กระท่อม เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวร้านกูมีหน่อยค่ะ
มาเที่ยวด้วยกันนะคะ
อยู่ไหนนะคะ ร้านกูมีอยู่ที่ไหนคะลูก
ร้านกูมีอยู่ที่สหง พี่เอ็มมานะ
กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
โอเครถมาแล้ว
จอดให้ดีนะคะเพราะเด็กเอาจะชนตูดเด็กนะคะ
โอ้ ยนักกี้กลัว
ชนตูดเด็กนะคะ
ไป ขึ้นรถ
ที่ใครที่มันนะคะ
ขึ้นรถค่ะ
มานางกิ๊กมา
เราอยู่ข้างหลังค่ะ
ที่ใครที่มันนะคะ
เปิดประตูไม่ออกอ่ะ
เอาเธอไม่มีแรงหรือเปล่า
เออ
ขึ้นรถแล้ว บ๊ายบายค่ะ
ของใครของมันด้วยนะคะ
เจอกันใหม่รอบหน้านะคะ